<laughs> พ่อใหญ่เฮ็ดบ่ได้มันก็ลอยตกกันนะ อืม <laughs> อืม เฮ็ดดูได้ไงอยู่
เอาใหม่สิ เอาใหม่
อืม ล้วงปากทำไมอะ มือออกเลย
จ๋า ยิ้มหวาน ยิ้มหวานอ่า หนูจะบินไปไหน หนูจะบินไปไหนคะ ยิ้มหวานหน่อย จ๊ะอี
จะ แอะ แอะแอะจังลี แอะ <laughs> ซุปเปอร์แมน